บทที่เก้า ทาแรนซ์ผู้โชคร้าย
เธอกินน้อยเกินไปแล้ว
หลายวันมานี้เชคานอยู่กับจื่อลี่จนพูดจาเป็นกันเอง สังเกตอยู่ว่าไม่ว่าจะมีอาหารอะไรเธอจะชิมเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นแล้วก็ไม่กินต่อ ที่เขาพยายามหาเสบียงมาเพิ่ม เพราะคิดว่าเธอกังวลเรื่องเสบียงในบ้านจะไม่เพียงพอ ในเมื่อตอนนี้มีเหลือเฟือแล้ว ทำไมจึงยังไม่กินอีก
ฉันอิ่มแล้วจริงๆ
จื่อลี่บอกความจริงไปครึ่งหนึ่ง เธออิ่มจริง แต่เป็นการกินให้เพียงพอในระดับอยู่ท้องเท่านั้น ไม่ใช่เสบียงที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งหมด เธอจะกล้ากินจนอิ่มแปร่ได้อย่างไร หรือเธอกำลังเกรงใจ เชคานจ้องมองเธอราวกับกำลังเสาะหาความจริง
เธออยากกินอะไร
ฉันกินได้หมด
แล้วที่เขาล่าได้มาเยอะแยะ ทำไมเธอไม่กิน
เธอชอบกินหัวใจใช่ไหม วันนั้นเธอกินที่ฉันแบ่งให้จนหมด เอาไว้พรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม
ฮะ
เจ้าตัวอ้าปากอย่างตกใจ รีบปฏิเสธก่อนที่เขาจะเข้าใจผิด
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้น คุณไม่ต้องลำบากเลย
เธอก็แค่เกรงใจไม่อยากรบกวนเขา
ที่กินหัวใจจนหมด นั่นเพราะเป็นของที่ฉันขอแลกกับคุณ ฉันจะกล้าเอาเปรียบคุณได้ยังไง
ในที่สุดเธอก็ยอมรับเสียที เชคานจึงเอ่ยเสียงเข้ม
อาหารที่กินทุกวัน เธอก็ไม่ใช่ว่าได้เปล่าสักหน่อย ฉันก็ใช้เธอออกแรงทำให้กินอยู่นี่ไง
แต่มันไม่เหมือนกันนี่
ถ้าเธอไม่กินให้เยอะอีกหน่อย ฉันจะถือว่าเธอรังเกียจ
ฮะ
เธอตกใจเป็นรอบที่เท่าไหร่ของวันแล้ว ทำไมเขาจึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะ
แล้วตกลงว่าจะเอาหัวใจอีกไหม
ถ้าได้มาก็ดี แต่คุณไม่ต้องไปล่าคนเดียวเลยนะ
เธอไม่อยากสร้างภาระให้เขา เอาไว้ถ้าเขาล่าได้ค่อยแบ่งให้เธอดีกว่า เธอไม่อยากใช้งานเขา
เธอชอบหรือเปล่าล่ะ
เขายังซักต่อ จนทำให้ริมฝีปากบางเม้มลงพลางพยักหน้า
แต่นานๆ ค่อยกินทีก็ได้
ดีล่ะ พรุ่งนี้ฉันจะไปล่าสัตว์อีก อยากได้อะไรเธอก็แค่บอก
เขาสรุป ให้ตายเถอะ นี่เขาฟังเธอพูดประโยคสุดท้ายนั่นหรือเปล่า ห้ามไปก็คงไม่มีประโยชน์อยู่ดีสินะ เห็นสายตาของเขายังคงรอคอยการตอบรับจากเธอ จื่อลี่ที่ตอบเป็นอื่นไม่ได้จึงได้แต่พยักหน้า ชั่วขณะที่เธอช้อนสายตาขึ้นมอง ทันได้เห็นมุมปากของเขายกขึ้นน้อย ๆ คล้ายกับกำลังพอใจ เพราะเขาบอกเอาไว้แบบนั้น วันนี้จื่อลี่จึงทำอาหารเผื่อใส่กล่องเป็นมื้อกลางวันให้เขาเอาไปกินระหว่างล่าสัตว์ เธอสลัดความรู้สึกผิดออกไปจากหัวสมองไม่ได้เลย แม้จะรู้ดีว่าเชคานเก่งกาจมีฝีมือมาก แต่ขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ในชาติก่อนไม่ได้ยินว่าเชคานออกไปไหนมาไหนบ่อยขนาดนี้ นอกจากงานในหน่วยสำรวจและหน่วยล่าสัตว์ เขาก็มักไปช่วยงานหัวหน้าเผ่า แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเธอขโมยเวลาของเขามาโดยการปล่อยให้เขาไปล่าสัตว์ในป่าลึกตามลำพัง ถ้าเกิดเขาบาดเจ็บ ถ้าเธอทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปในแง่ร้ายจะทำอย่างไรดี คิดได้ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจเดินไปเคาะประตูบ้านของทาแรน ในนั้นมีเสียงโครมคราม สักพักทาแรนจึงเดินมาเปิดประตูในสภาพงัวเงีย เมื่อเห็นว่าเป็นใครทาแรนก็พูดไม่ออก วันนี้ถึงกับมีเทพธิดามายืนอยู่หน้าประตูบ้านของเขา เขาคุยกับเธอแทบนับคำได้ แม้จะอยากคุยด้วยมากกว่านี้แต่ดูเหมือนเธอจะไม่เต็มใจคบค้ากับใครสักเท่าไหร่
คุณ
จื่อลี่ชิงพูดขึ้นก่อน
ทาแรน ฉันมีเรื่องอยากรบกวนคุณ
ประโยคแรกจากเทพธิดาในรอบปี เขาจะไม่ตอบรับได้อย่างไร ทาแรนพยักหน้ารัว กลัวว่าถ้าพูดแล้วเสียงจะสั่นด้วยความตื่นเต้น เธอจะขอให้เขาช่วยเหลือเรื่องอะไรกันนะ ยืมของ ใช้แรงงาน หรือจะขอแลกเสบียง เขาเต็มใจทำให้ทั้งหมด ถ้าเธอยินยอม เขายังยินดีออกไปล่าสัตว์มาให้เธอด้วย ทาแรนอดคาดหวังไม่ได้ เธอเป็นตัวเมียที่สวยมากจริงๆ จื่อลี่เรียบเรียงคำพูด เธอไม่ต้องการให้ใครรู้เรื่องราวระหว่างเธอและเชคาน เธอไม่อยากทำให้เขาลำบาก เพราะในอนาคตเขายังจะต้องมีแม่พันธุ์เป็นตัวเป็นตน ส่วนเธอเป็นแค่คนที่จะขอให้เขาร่วมคู่ด้วยไม่กี่ครั้งก่อนจะต้องออกไปจากหมู่บ้านเท่านั้น
ฉันเห็นเชคานเดินออกไปจากหมู่บ้านคนเดียวตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ท่าทางเหมือนจะไปล่าสัตว์ อย่างน้อยก็คนในเผ่าเดียวกัน ฉันคิดว่ามาบอกคุณให้ตามไปเป็นเพื่อนเขาน่าจะดี จะได้ไม่เกิดเรื่องร้ายอะไร
ฟังเธออธิบาย ทาแรนก็ผิดหวังอยู่บ้างที่คำขอของเธอกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับเชคาน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เข้าใจเจตนา เขาจึงได้แต่พยักหน้า
ได้สิ ผมจะตามไปเดี๋ยวนี้ กำลังอยากหาอะไรทำแก้เบื่ออยู่เหมือนกัน
เธอโล่งอก โชคดีที่ชาวเผ่าเล็ก ๆ แถบนี้ค่อนข้างเป็นคนซื่อจึงไม่ซักไซ้ให้มากความ คุยง่ายกว่าพวกเผ่าใหญ่ที่เธอเคยพบในชาติก่อนนัก
ฉันขอโทษที่มารบกวนคุณตั้งแต่เช้านะ ถึงยังไงก็รับนี่ไว้แล้วกัน พวกคุณทั้งคู่เป็นคนสำคัญของหมู่บ้านหากไม่ระวังหน่อยทุกคนจะเป็นห่วงเอาได้
จื่อลี่ยื่นอาหารในใบไม้ห่อเล็กให้เขา กะว่าเป็นเสบียงแก้หิว เป็นเนื้อย่างกับเห็ดสองสามอย่าง ทั้งยังพูดเหมือนเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนในหมู่บ้านจะต้องเอาใจทาแรนกับเชคานให้มากสักหน่อย แบบนี้เขาจะต้องไม่สงสัยเธอแน่นอน ทาแรนมีสีหน้าดีใจอย่างไม่ปิดบัง เจ้าตัวยิ้มกว้างพลางรับเอาห่ออาหารมา แล้วแบกอาวุธเดินออกจากบ้านไปอย่างอารมณ์ดี จื่อลี่รู้สึกว่าเป้าหมายของตนเองลุล่วงลงแล้ว จึงกลับไปทำกิจวัตรประจำวันด้วยความเบิกบาน ทาแรนตามเชคานทัน แล้วเข้าไปในป่าลึกด้วยกัน วันนี้เชคานมาแปลกที่ไม่ยอมล่าอะไร เอาแต่ตามรอยเท้าหาเหยื่อตัวโตอย่างเดียวเท่านั้น
มันไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ เราเอากวางดีไหมตัวอ้วนเชียว เนื้อน่าจะพอเหลือเก็บหลายวัน แล้วยังเหลือปันให้คนในเผ่าได้อีก
ทาแรนเสนออย่างอารมณ์ดี แม้ตอนนี้แดดจะเริ่มร้อน แต่เพราะอยู่ในร่มเงาและได้พบเทพธิดาเมื่อเช้าเขาจึงยิ้มไม่หุบ จื่อลี่เป็นคนสวย ไม่แปลกที่ตัวผู้ในเผ่าจะลอบมองเธอบ่อยครั้ง เชคานยกมือเป็นสัญญาณให้อีกฝ่ายเบาเสียง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าของเจ้าของรอยเท้าแล้ว ทาแรนพูดถูกที่ว่าเจ้ากวางตัวนี้อ้วนพี ดูเหมือนว่าจะมีนักล่าหมายตามันเช่นกัน เขาจึงรอคอยให้มันตะครุบเหยื่อ เมื่อเห็นว่าเชคานยังดูระแวดระวัง ทาแรนจึงเปลี่ยนมากระซิบกระซาบโดยปริยาย
นายเดาสิฉันตามมาทันนายได้ยังไง
คิ้วเข้มเลิกขึ้น อันที่จริงตอนเห็นทาแรนตามมา เชคานก็รู้สึกแปลกใจว่าเจ้าเพื่อนคนนี้ชักจะมีลางสังหรณ์แม่นยำเกินไปหน่อย เพราะทาแรนยังไม่ได้เล่าให้เชคานฟังว่าเมื่อเช้าเจอใครมาเคาะประตูบ้าน จึงอยากกระตุ้นความอยากรู้และโทสะของอีกฝ่ายเล่นๆ เขาไม่เชื่อว่าเชคานจะไม่สนใจตัวเมียตัวไหน โดยเฉพาะเธอคนนั้น ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีตัวผู้มองตามตาละห้อยกันแล้ว เชคานรอฟัง ทว่าทาแรนกลับเงียบ เขารู้ได้ว่ากำลังโดนยั่วโมโห จึงได้แต่ปิดปากไม่ซักถามต่อ กลายเป็นทาแรนเองที่รู้สึกหงุดหงิด
โธ่ อยากรู้หน่อยสิฉันอยากเล่า
เจ้าของดวงตาสีทองไหวไหล่ แล้วย่อตัวลงหลังแนวไม้ช้าๆ เขามองเห็นเสือโคร่งเผยตัวแล้ว มือใหญ่น้าวสายธนู กำลังจะบอกให้ทาแรนหยุดพูด แต่ไม่ทันการ
จือลี่ไงล่ะ คนสวยๆที่เป็นหัวหน้า
ใครนะ
เชคานคำรามถามเสียงดัง เสือโคร่งรู้ว่ามันไม่ได้อยู่ตามลำพังกับเหยื่อ จึงเผ่นแผล็วหายไป ทาแรนมองภาพนั้นตาปริบๆ ทำไมจู่ๆเจ้าเพื่อนบ้าตวาดขึ้นมา ร้อยวันพันปีเจ้าก้อนหินไม่เคยขยับ แถมไม่ใช่ว่ามันเพิ่งบอกให้เขาเบาเสียงหรอกหรือ ทว่าเชคานไม่ใส่ใจ ดวงตาสีทองแฝงประกายกร้าว
นายไปเจอใครมา